สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เลาะไปทั่ว วันนี้สงกรานต์ 14 เมษายน วันนี้มา เล่นงานดนตรีที่ บ้านโพนสาอำเภอท่าบ่อนะครับ งานสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์สนุกสนานตอนนี้เพิ่งมาถึงฮะ เพิ่งมาถึงเดี๋ยวกำลังเตรียมเวทีก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ สำหรับทีมงานนักดนตรีเพื่อนๆเดอะขี้แห่ วันนี้ก็เดินทางกันมา ถึงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวกันสักหน่อยเดี๋ยวสนุกสนานกับงานประเพณีสงกรานต์ริมโขงนะฮะอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ทีมงานขี้แห่ทีมงานเครื่องเสียงนะครับตุ้มซาว นักร้องสาวแอมเมโลดี้กำลังเตรียมอุปกรณ์แต่งหน้าแต่งตา มีของกินโอ้โหเจ้าภาพ เตรียมเนื้อเตรียมก้อยไว้ให้นะครับ
ครับ อันนี้คือ แผนกก้อยนะฮะก้อยสดๆโชว์มือกุ๊กหน่อยมือกุ๊ก โอ้โห พริกป่นพริกป่นครับ อันนี้สดน้ำร้อนๆ เชฟตุ๋งครับเชฟตุ๋ง
มีแจ่วฮ้อน นี่มีน้ำแจ่วฮ้อน
ครับครับ
น้ำแจ่วฮ้อนสำหรับคนกินสุก เมนูแจ่วฮ้อนนี่สุดยอด แจ่วฮ้อนนวลสะอาด มันจะเป็นน้ำแจ่วฮ้อนต่างหากนะครับอันนี้ผสมกับน้ำเปล่า เป็นสูตรแจ่วฮ้อนของอีสาน นะครับเดี๋ยวหามีดก่อน
โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ครับ
เชฟมือหน้าเชฟหน้าเชฟครับ
ผมครับผม บรรยากาศตอนนี้เริ่มแล้วนะครับกับทีมงานขี้แห่ เลาะไปทั่วเราวันนี้อยู่ที่ริมโขง อำเภอท่าบ่อนะครับบ้านโพนสานะครับเดี๋ยวไปสนุกสนานกันบนเวทีกันนะครับเพื่อนๆนะ ในการชมดนตรีวันนี้มากับทีมงานวงเพื่อนๆขี้ แห่สนุกสนานกันไปครับ
ย้อนสวยๆย้อนสวยๆเลยค่ะ
ดอกฟ้าแดง เมฆดำย้อยปั่นป่วนฝนตกมา สู่โพนสา มีนาติดกับแดน ต้นแลเขียวตะการควายที่เสียจากนางเล่มยาตามนารุ่งแจ้งพอมือเช้าโอยออกนาเรียกรถไถนาที่คันฟ้าเปล่าน้ำโพ อีสานบ้านของเฮาอาชีพตั้งแต่เริ่มต้นเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า โม เด้ มวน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 พี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้โอ้ละโอ้โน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 โอ้โอ้ลาลา บัวเดบัวสิตกโอกลำลำเนา ผักเล็กผักกระเดาผักกระโดนแล้วก็ผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงของแห่งนา มาเฮ็ดนามาเด้อ เดินอายนับวันจะกันได้ข่าวสาวใดโอ้ย เสียงแคนกล่อมเสียงสูงลุกลุกละแรงแรงตึงเสียงแคนกล่อมเสียงสองมาหอมปีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่อ โพนสาน้อง มาแล้ว ขอเสียงคนสวยคนสานะจ๊ะ พาซะพี่น้องคุณสาวเมื่อเล่นสงกรานต์บ้านเฮาครับ เม็ดเล่ไปให้พี่น้อง เหมือนให้ตื่นใจจำเจ้าอย่าตะลำกับแสงสี อ่อน ทางเจ้าที่เจ้ายังอ่อนอย่ามัวอ่อนซ้อนกับแสงสีลีลา ของลาผู้ใบมี เหงา ตั้งแต่เจ้าจากไป ทุ่งทองที่เคยหวานไทย มันรำมันร้องเรียกหา เสียงคนตกคำพรำตัวเจ้าถลำกับแสงสีลีลา ขอบอนให้ลมพัดพาฝากเพลงบ้านนาเรียกเจ้ากลับคืน
เมื่อบ้านเฮาเด้อ
เมื่อบาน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  สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
พี่น้องอีสานเฮา
กลับเถิดบ้านนาอย่าให้ร้างห่างคอยทุ่งนาเงาหงอยเหือดแห้งอุรา กลับเถิดบ้านนากับอีสานบ้านเฮา กลับเถิดบ้านนากับโพนสาบ้านเฮา เสียงคนเสียงควายเรียกหา บ้านนายังคอยเจ้า กลับเถิดอีสานบ้านเฮา ยังเฝ้า ยังรอยังรอ เสียงเพลงฝากไป ขอให้ดวงใจเจ้าคิดฮอดโพนสาคิดฮอดโพนสาเลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำพาให้เจ้ากลับมาคืนที่อีสาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา ให้เจ้ากลับมาคืนถิ่นอีสาน
เฮ้ย เอารับตังค์ไอ้น้ำรับตังค์
สู้ค่ะสู้ค่ะ
เฮ้ย สู้ค่ะสู้ค่ะ
สู้
ส่งกลิ่นหอมหวนชวนใจก็แต่กิ่งก้านใบ พัดแรงลมปรีดอกสีแดงมาชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า อาบุษบาตาคมไว้ผมยาวก็เริ่มมาโตเป็นสาวความไม่ทองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสมสวย เชิดไทย ใครก็เด็ดใครก็ดมเจ็บแล้วก็สมเหลือใครก็ได้ฟัดเธอแล้วก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียง ตาที่เลือนไหลเขาแม่รักเธอแล้วก็โรดมาบ้างไว้และพอชินและพอให้โสดก็อยากไปลงงมงายที่เขาเรียกว่ารักก็แค่จะลงงมงายแต่นั้นว่างอย่างเดียวก็คือทางได้ผมจะรอไม้ แม่ ดังดอกไม้ ก็ส่งกลิ่นหอมหวนเริ่มชวนใจตั้งแต่ที่กลางใบ แรกลมอปรีดอกสีแดงมาชวนชมร้องแรงมาดมทั่วทาง
เด้อบางบางอีสานใต้ค่ะ เดี๋ยวสิฟอดให้ดอก
อดีตนางไหมอราชภัฏอุดรธานีไอ้ละ
นางไหหีเลือดพี่สาวว่างพี่ชายว่าง
นางว่าย่านหี
พี่ก็ยันไห คนสาว เอ๊ หากป่าวงสาวตายน้องนี่หากป่าวงสาวตายหากป่าวงสาวตายน้องนี่หากป่าวงสาวตาย น้องหากหากจะมดใจ น้องหากหากจะมดใจสิเฮ็ดจังใดจะได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้พลังแพ้ผู้บ่าวพระแม่มองผู้ชายแดงตัวน้องนี้พลังแพ้ผู้บ่าวพระแม่มองผู้ชายแดงอยากได้ไอ้นี่มาควงแฟนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ๊ บอกเจ้าว่าเจ้าคนดีบอกไอ้พี่น้องนี้คนสัญญา บอกเจ้าว่าเจ้าคนดีบอกไอ้พี่น้องนี้คนสัญญาอยากเป็นแฟนกับไอ้และใจวันอยากเป็นแฟนกับไอ้เขาว่าและไอ้เทวดาฟ้าดิน สายสารคนจะพันถิ่นเดชสุรินทร์ที่นี่นะแฟนมือเราเป็นสาวอีสานนะพันถิ่นเดชสุรินทร์ที่นี่นะแฟนมือดินแดงดินเพชรเราไกลตึมเราเป็นสาวเห็นบ่าวเราไกลตึมจากโจ๊กทุกทึกภาษาคาเฟ่ เอ เราเป็นสาวอีสานนะพัดถิ่นเดสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มเราเป็นสาวอีสานนะพัดถิ่นเดสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้มดินแดงในเพชรแล้วก็ตึมเราเป็นสาวเห็นเบาแล้วก็ตึมแต่ชอบตึมตึมจะไปสาวหาข้าแม่ ต้องวันพอแล้วรู้ดีคือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องวันพอแล้วรู้ดีคือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องตาในตาแน่แท้ ต้องตาในเต็มตั้งแค่ว่าข้าแม่สาว
ยาวไปพี่น้องยาวไป
ต้องหมดแล้วหรือดีคือโดนของดีของเขาแน่ ต้องหมดแล้วหรือดีคือโดนของดีของเขาแน่ต้องตายังสั่นแข็งแข็งต้องตายังแข็งตาแข็งว่าข้าแม่สาย
อ้าวยังอยู่อีสานใต้พี่น้อง
ไป แค่ไหนแค่เดา ของยาเพลงมาเอา ไม่เอา เพราะ ไม่โลกไปมาดูเอาใจ หน้าที่ที่ต้องใช้กันโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแต่แซวแซวเราแต่ใจแต่จะดูทำไมมันพยายามพาชม น่ารักมาก
ว่าเนาะปีหน้าเขามาแจมเนาะตุ๋งเนาะ
ครับครับ
ขอ
คิดว่าปีหน้าจะเป็นจ้างคาราวานอย่างเดียว
ปีหน้า ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาส ครับผม หากขั้นมวลเขาอยู่เนี่ยปีหน้าผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นคาราวานมากครับโดยส่วนตัวคือว่ากำนันมักเพลงเพื่อชีวิตชอบคาราวานครับผมครับผมขอบคุณครับแต่เพลงปิดท้ายตุ๋งเพื่อนตุ๋งนะครับ ขอเพลงก่อนลาให้หน่อยนะครับ
ก่อนจะลา
ครับผมขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ชาตินี้สิได้บาย
รักเธอก็แล้วรักไม่เธอดี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดแค่ว่าเอาบุญ ใจได้ก็รักรักพี่ พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา ทุกชีมาลาย ให้เธอ คนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ นะคนดี
รักทรหด เอาอีกสองเพลงจะเลิกโอเคไหมคะ โอเคนะคะ ชื่อรา เมื่อมาจึงหยุดมองพรัง เปรียบเช่นเดิมได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว มืดมันเจอ ใจเราเริงหายเหี่ยว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใสดี ได้เวลาเห็นนาฬิกางาม จำใจขอเสียงเพลงลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีและ โอกาสพบกันเด้อพี่รอดเด้อโอกาสหน้า
ละว่าตีกลองสามชา
โซลาเบิร์ด
เบิร์ดโซโล่ เบิร์ดพันนา น้องคงไม่เคยคิดแบ่งเป็นกำแพงและชนชาติชนชาติน้องคงมาเป็นน้ำจันทร์มาไรสัมพันธ์จะขอเธอ
เพื่อนฉันกับแม่ รักจริงไม่แพ้เล่าอยู่ น้ำคำคำควร ชอบชักชวนร้องรำทำเพลงทำนาประสานนอกใส่เสื้อนอกมีตะกรุดของขลัง สู้งานสู้งานจริงจัง ไม่หักหลังละคนโค้งผู้ใด ไทยกับเมียลาวอยู่ชิดชา คอยคบหากันไป แล้วมีอินโดจีนและไทยใจเกรียงไกลเชื้อสายสัมพันธ์ น้ำโขงไม่เคยคิดแบ่งเป็นกำแพงก็ชนชาติชนเสือ น้ำโขงนั้นเป็นน้ำจันทร์มาไหลสำคัญจะขอเธอ
น้ำโขงมาเป็นน้ำใจมาไหลสัมพันธ์จะขอเธอน้ำโขงมาเป็นน้ำใจมาไหลสัมพันธ์จะขอเธอน้ำโขงมาเป็นน้ำใจมาไหลสัมพันธ์จะขอเธอ ไป ละเวยไป ละว่า ที่หินแห่สามชาขออำลาและขอลาไปก่อน ไป ละเวยไป ละว่า ที่หินแห่สามชาขอลาพ้นสาขอลาไปก่อน
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สมควรแก่เวลาอยู่ดีมีแห้งแข็งยังมือเศร้าคือเก่าครับสงกรานต์ยังเหลือพรุ่งนี้อีก1 วันนะครับ
สาวขี้แห่เราสิสาวขี้แห่เรากำลังรับทิปนะครับรับทิป งานโพนสา สงกรานต์โพนสาท่าบ่อ เดี๋ยวเราจะรวมยอดอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรารับรวมกันก่อนว่าได้เท่าไหร่ครับผมเยอะเหลือเกินนะฮะ ใช้เวลาอีกประมาณ3 ชั่วโมงในการนับนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ